MonsoonSIM Quick Guide นะครับ เราจะมาโชว์ท่าน 2 หัวข้อนะครับ 1 คือจะดูแผนที่เพื่อการวางแผนอย่างไรนะครับ ซึ่งจริงๆ ตอนแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นวางแผนธุรกิจเนี่ย มันมีfactor หรือข้อมูลหลายตัวใช่ไหมครับ กดที่ปุ่ม Information ครับ แล้วท่านจะเห็นเมนู Maps ครับ ในเมนู Maps นะครับ จะบอก location ต่างๆ ที่อยู่ในเกมส์นะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจเลือกใช้พื้นที่ให้ถูกกับฟังก์ชัน หรือเป้าหมายหรือ business model นะครับ ในที่นี้นะครับ ในกรณีที่แผนของธุรกิจของท่านนะครับ จะต้องครอบคลุมลูกค้า B2B แล้วก็ต้องอยากรู้ว่า B2B clients อยู่ที่ไหนใช่ไหมครับ ก็ติ๊กถูกที่คำว่า show B2B clients นะครับ Map ก็จะซ้อน B2B clients ขึ้นมาให้ดูเห็นไหมครับ อันนี้คือดู map นะครับ ต่อไปก็คือเราต้องการที่จะดูระยะทางนะครับว่าแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยห่างกันอย่างไร ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ใน MonsoonSIM เนี่ยสินค้า B2B จะออกจากตัว warehouse ใช่ไหมครับ ซึ่งใน warehouse คือรังกูนนะฮะวิธีการก็คือเรากดที่ micro chart ใต้ KPI box ของ warehouse logistics ครับ กดเลยครับ แล้วก็เลือก distance ครับพอท่านกด distance นะครับ ระบบก็จะขึ้นกราฟหรือขึ้นรายละเอียดมาให้นะครับว่าตรงจุดใดเป็นจุดใดยกตัวอย่างเช่นนะครับ รังกูนเนี่ยเป็นจุดที่ไฮไลท์สีส้มไว้เพราะว่ารังกูนนั้นเป็น warehouse ของเราใช่ไหมครับ แล้วก็ location เช่นกัวลาลัมเปอร์ภูเก็ต แล้วก็โฮจิมินห์เนี่ยคือสาขาย่อยเขาก็เลยไฮไลท์ว่าถ้าจะดูดูเฉพาะสีส้มก่อน อันนี้คือให้เห็นว่า distance from warehouse ไปอย่าง retail shop ต่างๆ ห่างไกลกันขนาดไหนเห็นไหมครับ 1,630 1,318 กิโลนะครับ ในกรณีที่ท่านจะดูว่าเรากับลูกค้าห่างกันขนาดไหนก็มากดที่ KPI box ของ B2B นะครับ เลือก distance ครับ ก็รู้เลยครับว่าหากวาง warehouse อันนี้หมายถึงว่าตอนวางแผนครั้งแรกนะครับ ไว้ที่รังกูนเนี่ยนะครับ ลูกค้าที่จะมีต้นทุนสูงมากคือลูกค้าที่ชื่อว่า Big Co เพิ่งห่างไปถึง 1,600 กิโลโดยประมาณนะครับ ในขณะที่ลูกค้าที่ใกล้ที่สุดคือ Main กับ VIP เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 770 ถึง 860 กิโลนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับระยะทางเหล่านี้คือ lead time คือระยะเวลาในการขนส่งและก็ต้นทุนด้วยครับ และนี่ก็คือวิธีการดูแผนที่ดูระยะทางครับ